Good morning สวัสดีตอนเช้าค่ะ เช้านี้เช้าวันพุธนะคะ เมื่อวานนี้เราก็หยุดนะคะ แต่ว่าแม่บ้านกะอุ้ย busy มากเมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้นะคะ เอาตั้งไว้ก่อน แม่บ้านเอารองเท้ามาใส่ก่อนสิไปส่งโซฟีไปโรงเรียน ไปทางไหนละทางเนี้ย เอาทางเนี้ย เมื่อวานนี้ busy มากนะคะ เพราะว่ากลับมาอาบน้ำแต่งตัว ไปโรงเรียน ไปเรียนอังกฤษนะคะ ไปเรียนนี่ก็ต้องใช้ความขยันมันเถอะเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบหลักสูตร คือว่าเรียนด้วยตัวเองแหละแต่ว่ามีครูซอยแนะแนว เป็นครูแนะแนวเว้าง่ายแนะแนวนี่คันเฮาบ่มีพื้นฐานมันสิยาก เพราะว่ามันสิต่างที่แม่บ้านไปเสียเงินเรียน300ตอนนั้นเนาะที่ว่าไปเสียเงินเรียน300แต่ว่าคำว่าเสียเงินเรียน300เฮาบ่ได้สอบเฮาก็บ่เป็นหยังเพราะเงินเฮาเอง เฮาบ่ได้ใช้เงินทุนเขาจั่งซี้นะ แต่ว่าอันนี้ไปเรียนคือแม่ <laughs> บ้านไปเรียนเงินทุนนะคะ เป็นทุนของรัฐบาลที่อยากให้คนเรียนมีวุฒิแม่บ้านก็เลยไปเรียน เพราะว่าหามาโดนแล้ววันเสาร์แต่ว่าอันนี้คือต้องใช้ความรู้เจ้าของ เพราะว่ามันมีหนังสือเราต้องมาศึกษามาอ่านเองมาทำความเข้าใจเอง แต่ว่าอันที่300ที่ไปเสียเงินนี่สิมีครูนั่งสอนไปนั่งนำกันนั่งนำกันสอนเป็นหน้าเป็นหน้าแล้วก็ให้แต่ละคนตอบแต่ละคนคุยแลกความคิดเห็นกัน อยู่นี่มีงานมาเดี๋ยวแม่บ้านสิให้เบิ่งนะครับ แต่ว่าเป็นยังไงที่ไปเรียนรอบนี้นะคะ เดี๋ยวไปส่งลูกสาวก่อนนะคะ เช้านี้ วันนี้โซฟีใส่ PE นะคะ ของ Notre Dame Right, turn face to me now then. Is that PE นะคะ ไป we'll go.
It is getting frosty.
ไปโรงเรียนกันนะคะ แม่บ้านขับรถไปส่งลูกสาวนะคะ ตอนเช้า อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ แต่ยังไม่แต่มีควันออกจากปากหรือยัง Got some steam out from your mouth. Oh, come on, we go now. ไปส่งลูกสาวกลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้วันพุธเราเป็นวันทำงานบ้านนะคะกะสิดูดฝุ่นบนบ้าน พับผ้ารีดผ้า แล้วก็ดูดฝุ่นข้างล่าง แล้วก็จะทำอาหารเย็นไว้รอเลยนะคะ ตอนเย็นเพราะว่าเย็นนี้ไปบ้านทำงานนะคะ <laughs> เจ้าเขาสิมาบอกสู่ฟังเนอกเรื่องเรียนนะคะ ตอนนี้busy มากนะคะแม่บ้านสิพยายามเฮ็ดงาน งานบ้านยามมื้อเช้าให้มันแล้วประมาณบ่ายโมงกินข้าวเที่ยงซั้นซี้แล้วแม่บ้านก็สิพักผ่อนเพราะว่ามื้อแลงเฮ็ดงานนะคะก็สิพักผ่อนจนฮอดยามมื้อแลงกินข้าวแล้วค่อยสิไปเฮ็ดงานค่อยสิมีเวลานั่งเล่นจั่งซั้นจั่งซี้กับครอบครัวนะคะ นี่แหละตารางแบบเฮากฎเกณฑ์ของแม่บ้านเองนี่แหละตื่นเช้ามาเราก็อย่าลืมดื่มน้ำนะคะ เดี๋ยว เอาน้ำออกมาก่อนนะคะยาอ๋อพยาบาลพยาบาลมา <laughs> สามีเฮ็ดยาเหียได้นี่น้ำเรานะคะ ขับถ่ายก็คล่องนะคะ ดื่มน้ำเนี่ย เวลาเข้าห้องน้ำก็จะไม่ทุกข์ทรมานว่าเป็นถ่ายแข็งถ่ายอะไรนะ <laughs> ง่ายมากนะคะ อ้าว ขอโตเฮ็ดงานบ้านก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาเราจำกัดนะคะ เราค่อยมาคุยกันนะคะ ตอนเฮ็ดอาหารค่อยมาคุยกันเนาะ สวัสดีค่ะ เผลอแป๊บๆ ตอนแลงอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาทำงานนะคะ เย็นนี้ เย็นวันพุธนะคะ <laughs> มาทำงาน อันที่ว่าการบ้านที่แม่บ้านเว้าสู่ฟังเกี่ยวกับอังกฤษนี่คือว่า เราเรียนเกี่ยวกับการเขียนบทความนะคะ ที่ว่าแม่บ้านไปเรียนภาษาอังกฤษนี่ แม่บ้านบ่ได้ไปเรียนที่ว่าการใช้ศัพท์แกรมมาอีหยัง บ่ได้ว่ามาเรียนเกี่ยวกับการหยังก็ประโยคอิหยังซั้นจั่งซี้นะ แม่บ้านสิเรียนเกี่ยว มันเป็นเลเวล 2 แล้วจั่งซี้นะ มันเป็นการเขียนบทความ การเขียนจดหมาย การอ่านแล้วก็ฮู้ว่าบทความ เท็กซ์ เขาเอิ้นเท็กซ์เนาะ ที่เฮาอ่านนี่เป็นพวกแบบใด เป็นแบบเชิญชวน โฆษณา โน้มน้าว ประชดประชันจั่งซี้นะ sarcastic เขาเอิ้นประชดประชันเนาะ หรือ bias สิว่าเป็นพวกเสนอความคิดเห็นด้านหนึ่ง ตั้งสิเป็นด้านบวกหรือด้านลบ แล้วก็เป็น fact ความจริง facts เป็นข้อมูลที่เป็นพิสูจน์ได้จั่งซี้นะ ที่แม่บ้านเรียนนะ มันก็ยากขึ้นมาจักหน่อย เขาก็ expect ว่าต้องเขียน คันเขียนบทความ เขียนบทความก็บทความคือจั่งเขียนบทความเรียงความจั่งซั้นจั่งซี้ล่ะ ประมาณจั่งซี้ล่ะ <laughs> ที่แม่บ้านไปเรียนนี่ ดีแน่ที่แม่บ้านได้เรียนอยู่ 2 ปีแล้วว่าซั่นเถาะ <laughs> มันก็เลยมีพื้นฐาน แต่เรียนบ่จบจักเทื่อว่าซั่นเถาะ เพราะว่าเทื่อแรกก็ว่าบ่ได้สอบ เพราะว่าเรียนอันนี้แล้วก็มีท้องแมทธิวนั่นล่ะ ตั้งหลายปีแล้ว ตั้งแต่เรียนแรกๆ น่ะ คือว่าไปที่เขาอยากให้มาอยู่ใหม่ๆ แล้วก็ทั้งเรียนปรับภาษา เรียนการใช้ชีวิตวัฒนธรรมอยู่นี่จั่งซี้ เรียนรู้ระบบของเขาอยู่นี่ อยู่อังกฤษจั่งซี้นะ บัดแล้วก็เทิงใกล้ๆ คล้ายๆ ว่าใช้ประกอบในการขอยื่น ขอโอนเปลี่ยนสัญชาติจั่งซี้นะ แล้วก็สอบ มีสอบพร้อม แล้วก็เรียนต่อพร้อมจั่งซี้นะ แม่บ้านก็ได้สอบได้เรียนจั่งซี้ แต่ว่าแม่บ้านก็อยากเรียนอาวุธอิหยังนำ แล้วก็เรียนต่อมาเรื่อยๆ จั่งซี้นะ ถึงสิได้แล้วแม่บ้านก็บ่หยุด มานี่ก็ ก็เลยจบไปก็ทำงานเป็นจริงเป็นจัง แต่ว่าตอนนั้นก็เรียนเช้า เพราะว่ายามเฮาสิไปอยากเรียนต่อหยัง เขาก็สิถามว่าเฮาสามารถอ่านออกเขียนได้บ่ คณิตศาสตร์อังกฤษเฮาส่ำใดจั่งซี้นะ คันเฮาอยากไปเรียนต่อคือจั่ง child care หรือแม้แต่เรียน NVQ อันเกี่ยวกับ elderly จั่งซี้นะ ก็ได้ถามมาใบประกอบการเรียนคือกัน ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์จั่งซี้นะ บาดนี้ก็ ส่วนคณิตศาสตร์นี่แม่บ้านบ่ได้เรียนจักเทื่อ บาดนี้พอฮู้ว่าอยากเรียนต่อ คันระดับสูงเขาอยากให้มีเรียนคณิตศาสตร์ แม่บ้าน เฮ้อ ตาย กูสิไปเรียนจั่งใด กูสิได้เรียนเร็วปานนี้ เพราะว่าตอนแม่บ้านไปเสียเงินเรียนเนาะ ที่ว่าเรียนอังกฤษนี่ ไปเสียเงินเรียนทุกเทื่อนี่ก็เรียนเป็นปี ค่อยสิจบคือนักเรียน บาดนี้พอมาเรียนคณิตศาสตร์ที่ว่าเขามีทุนเรียนฟรีของอันนี้ล่ะ เป็นของ Achievement Training แต่ว่ามีข้อแม้ว่าคันเรียนบ่จบคุณต้องใช้เงินคืน <laughs> ว่าซั่นดอก แม่บ้านก็เลยมาเรียนได้ประมาณ 3-4 เดือนเลยได้สอบเลยผ่านนั่นล่ะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่ว่าเราต้องมีพื้นฐานพร้อม เพราะว่ามันเป็นการเรียนด้วยตัวเอง เขาสิให้แบบฝึกหัดมาให้เราเฮ็ดจั่งซี้นะ อันนี้คือกันคณิตศาสตร์ อันก็บ่แม่นว่าคณิตศาสตร์ผ่านไปแล้วเนาะ เราต้องมีพื้นฐานเรียนมาแล้วเราก็สิเฮ็ดได้ คันซั้นมันสิบ่เข้าใจ มันสิบ่นี่เลย บาดนี้อังกฤษคือกัน อังกฤษนี่ก็เราต้องมีพื้นฐานในการเรียนมาก่อน คันซั้นมันสิบ่เข้าใจเลย มันสิบ่นี่ ก็ถือว่าแม่บ้านก็ถือว่าเจ้าของพัฒนาขึ้นหลายอยู่ในการอ่านบทความ อ่านหนัง อ่านนั่นอันนี้ แม่บ้านสิเข้าใจคำศัพท์หลายขึ้นกว่าเก่า สมัยก่อนอ่านนี่แบบ โอ้ย บ่รู้เรื่องซี้นะ คำศัพท์เฮาเรียนรู้บ่ได้หลาย บ่เป็นคำศัพท์พื้นๆ บาดมาอยู่นี่มันก็ได้เรียนรู้ได้ฟังซุมื้อ เป็นใหม่ๆ จั่งซี้นะ มันเลยได้ ก็เลยพัฒนาขึ้น <laughs> พัฒนาขึ้น ปานนั้นสามีก็ยังว่าบ่พัฒนาอยู่เด้ บาดนี้ก็ไปเรียนอังกฤษนี่ก็สิมีหนังสือเรียนนั่นล่ะ ที่ว่า Function Level 2 นี่ล่ะ อย่า Function Skill Level 2 บาดนี้ก็สิมีแบบฝึกหัดมาให้หัดเฮ็ด อ่านบทความ แล้วเขาก็สิบอกว่าบทความนี้เป็นประเภทใด จั่งซั้นจั่งซี้ เฮาจับใจความในบทความแล้วก็เขียน แล้วก็อันนี้ก็สิเรียนไปเรื่อยๆ จั่งซี้นะ ยากบ่ก็ยากอยู่นะคะ มันท้าทาย very challenge <laughs> challenging <laughs> เอา ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ ขอตัวไปทำงานก่อน เฮ็ดงาน งานบ้านยามมื้อเช้าเบิดมื้อ ก็บ่แม่นเบิดมื้อดอก แม่บ้านเฮ็ดฮอดประมาณเที่ยงบ่ายๆ แม่บ้านกินข้าว แม่บ้านก็พักผ่อนเฮ็ดกับข้าวแลงไว้ แม่บ้านก็ได้นอนเว็น นอนเล่นยามมื้อแลง พ่อบ้านลาวก็กลับมา หาข้าวหาน้ำสู่ลูกกิน แม่บ้านก็ออกมาเฮ็ดงานนะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ มื้ออื่นก็กลับไปยามมื้อเช้าไปรับลูกสาวไปส่งโรงเรียนนี่ล่ะชีวิตนะคะ แล้วก็กลับมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่บ้านนิดหน่อย อาบน้ำ กินข้าวนอน ตื่นเช้า ตื่นแลงมาก็ไปเฮ็ดงานต่ออีกหนึ่งคืนก่อนเราที่จะหยุดวันศุกร์นะคะ สู้ๆ นะคะ งานคือเงิน เงินคืองานบันดาลสุขนะคะ สวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตสาวร้อยเอ็ด